สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้เราอยู่กันที่วัด บางปลาหมอ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะนี่ระดับน้ำสูงมากเลยขึ้นมาท่วมบริเวณวัด นะขึ้นมาสูงมากนะครับ นู่นแม่น้ำนะระดับน้ำสูงมากเลย นะวันนี้ก็พามากราบหลวงปู่สุ่น นะวัดบางปลาหมอจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง นะเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อจงหลวงพ่อปาน นะหลวงพ่อจงวัดหน้าตองนอกแล้วก็ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค มณฑปหลวงปู่สุ่น นี่นะครับ นี่หลวงพ่อปานนะ นี่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ด้านในเป็นอัฐิ นะครับ อัฐิ แล้วก็เป็นหลวงพ่อสุ่น วัดบางปลาหมอ มี วัตถุมงคลพิมพ์มารวิชัย นะครับแล้วก็พิมพ์ฐาน ตาราง บัวพันป่า รูปหลวงพ่อสุ่น
บอกบุญกฐินกันเลย คนเงียบไปเยอะไม่เป็นไรจ้ามีผ้าเช็ดอยู่นี่ค่ะ ไม่เป็นไร
นี่ก็หลวงปู่สุ่นนะครับ ด้านนี้เป็นวัตถุมงคลนะของทางวัด นะก็จะมีพระผงของขวัญวัดบางปลาหมอ รุ่นสร้างโบสถ์ ปี 2537 พระผงชุดนี้มีทั้งหมด 3 พิมพ์ด้วยกัน สร้างโดยผงและตำรับจากวัดปากน้ำกรุงเทพ อันเนื่องผงของวัดปากน้ำรุ่นที่ 1 ถึง 7 ปลุกเสกและเข้าพิธีวาระใหญ่ของวัดปากน้ำ และใช้วิชาธรรมกายของหลวงพ่อสด จึงได้นำมาเป็นของ พระของขวัญให้แก่สาธุชน คราวฉลองอุโบสถวัดบางปลาหมอปี 2537 ส่วนพระจำนวนหนึ่งได้นำมาบรรจุไว้ใต้ฐาน มณฑปหลวงพ่อสุ่นจนกระทั่งทางวัด ได้มีการบูรณะต่อเติมมณฑป เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2562 พระผงชุดดังกล่าวจึงได้เปิดกุขึ้นมา อีกครั้งเพื่อให้สาธุชนร่วมบูชานำปัจจัย ดำเนินการดังกล่าว นี่ก็เป็นพระผงของขวัญ บูชา องค์ละ50 บาท แล้วขี่ไก่เนาะ นี่ ก็ตามสภาพ ตามสภาพเลย นี่นะครับ ขี่ไก่ อีกพิมพ์หนึ่งนี่ไม่มีอะไรหรอครับ
หมดจ้ะหมดแล้วหลวงพ่อสุ่นยันกับเพชร
<laughs> หาไม่มีเลย
ตัวอย่างก็ไม่มีบินหักเขาก็เอาจ้ะ
ครับ
ชุดมาพร้อมกัน
อยากได้จังเลย
อันนี้ใส่ซองเลยไหมจ๊ะ
ใส่เลยครับใส่เลย อันนี้เพิ่งเอาออกมาเหรอครับ
นี่ท่านไปหาท่านบอกอันนี้เหลือไม่เยอะแต่นี่ยังมีเยอะอยู่ ท่านบอกจะปิดตำนานแล้ว
ครับ เดี๋ยวเลือกไปก่อน
จ้ะ ท่านอุดหนุนกล้วยหน่อยนะคะ หวีใหญ่70คุณท่านไปเลยจ้าช่วยน้ำท่วมหน่อยเถอะค่ะ
นี่นะ องค์ละ 50 บาทนะทำบุญกับวัดนะครับ
ได้โอนก็เข้าบัญชี
นี่ขี่ไก่ ก็
โอนก่อนไหมคะหวีใหญ่ 70โอนเข้าบัญชี
เรียกแบบไม่กระเทาะ <laughs> นะครับทุกท่าน
ค่ะให้พี่ผู้หญิงมาโอนได้เลยจ้ะ
นี่ อันนี้ก็สวย ขี่ไก่
พี่เวียง ขึ้นมานี่
นี่
ขึ้นมา
ก็ได้ประมาณนี้กี่องค์เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 องค์ นะ นี่นะครับ มาเดี๋ยวบูชาเก็บไว้เนาะ ตรงนี้มาดูที่ตู้วัดกันหน่อยนะครับ ที่ตู้วัดก็จะมีเหรียญรูปไข่นวะ รุ่นฉลองมณฑปปี 63 400 บาท แล้วก็เสมานวะฉลองมณฑปปี 63
เดี๋ยวพี่เหวียงขึ้นมานี่นะมาช่วยกัน
400 อันนี้ก็เป็นเหรียญไข่ ฉลองมณฑปปี 63 100 มีทั้งไข่แล้วก็เสมานะ เสมา องค์ละ100 เบียบาทปี 63 แล้วก็เหรียญเสมา
โอน
ย้อนยุค
สแกนไม่ได้ใช่ไหมคุณ
ปี 2508
ค่ะ
ปี 59 100 บาท แล้วก็อันนี้ร้อยองค์ร้อยองค์นี่เท่าไหร่ครับ
ฮะ100เดียวจ้า
100นะ101
110 บาทเนาะ จ้า
แล้วก็ครบรอบ118 ปีมรณการ108 ปีชาตการปี 66
หน้าจอดับไปซะแล้ว
แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นสร้างเขื่อนปี
ไทย
53 วัดบางปะหมอ
026
สร้างเขื่อน100 บาท
844
อันนี้ก็ปี 53 เหมือนกัน100 บาท เหรียญไข่
จับดูได้นะคะคือไม่เยอะเข้ามาข้างในได้เลย
อ๋อ อันนี้ปีไหนครับ
ปี66ค่ะหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน
ปี 66 อ๋อ ปี 66 ย้อนยุคหยดน้ำ ขออนุญาตนะครับ
มานั่งเลยจ้า
<laughs>
ไปไหว้พระนอนในวิหารไปได้เลยนะครับ
ไปได้เลยจ้า
นี่นะ
คำกอง
100 บาท
จ้า
หลวงพ่อสุนนะ ปี 53
เห็นไหม110 บาท ไปแล้วนะ ค่ะ
นี่
ขอบคุณนะคะขอให้คุณ
ปี 53 เลย แล้วก็รุ่นสร้างเขื่อน
เจริญรุ่งเรืองกิจการงานอะไร
สร้างเขื่อนนะครับ
มานะคะ พูดแล้วก็พูดรุ่งเรืองด้วยกัน
รุ่นสร้างเขื่อนปี 53 ที่ระลึกสร้างเขื่อนวัดบางปะหมอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะ แล้วก็เป็นรอยองค์นี่ ปี 66 สแกนได้ไหมครับ
ได้จ้ะ โอนนะคะ
ครับ
คนเข้าวัดในตอนนี้
แล้วก็อันนี้ เป็น เหรียญย้อนยุค 08 เสมาเล็กปี 59 ปี 59 ตรงนั้นอัฐิท่านเหรอครับ
ค่ะ
อัฐิหลวงพ่อสุ่นใช่ไหมตรงนั้น
จ้า
อ๋อ
มีปางสายญาติที่เขาทอดระฆังไปตีนะคะคุณไปถ่ายด้วยจ้ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ที่ท่านสร้างใช่ไหม
ฮะจ้า
ที่ท่านสร้างใช่ไหมอ๋อ
จ้ะองค์ใหญ่องค์เล็กเลยค่ะ
ครับ
วิหารพระนอน
ท่านสร้างองค์เล็กหรือองค์ใหญ่
ทั้งสององค์เลยค่ะ
ทั้งสององค์เลยใช่ไหม
ค่ะก็มีระฆังบอกทางไปโบสถ์นะจ๊ะ
ครับหลวงพ่อสุ่น
จุดระฆังอยู่ขวามือ
อันนี้ปีไหนครับเนี่ย
ปีหก
ปี 63
ไหน 63
อ๋อปี 63
คนดูนี่อ้วนแล้วเนี่ยอ้วนใหญ่แล้วเนี่ยคนดู
ลง ลง
ปี
เนี่ย
พระเล็กและค่าขนมท่านมาจ้ะ
63 ปี63เสมา
หนูให้ภาษาจีนอันนึง
จ้า หนูไม่มีของให้คุณเจ
เสมา
นี่
นะครับแล้วก็มีเหรียญไข่
มาใหม่เนี่ย
หมดเลย
ที่ไก่นี่มาใหม่ใช่ไหมก่อนไม่มีหมด เนี่ยเขาออกใหม่ใช่ไหม
ไม่มีออกใหม่ไม่มีทีวี
เห็นที่ไก่รุ่นเก่าอยู่ตรงนี้หมด
ไม่มีท่านบอกจะหมดแล้วท่านเลยไปเจอ
ก็
จะปิด
รู้สึกว่าเมื่อเร็วจะไม่มีขี้ไก่แต่นี่เริ่มมีแล้วใช่ไหม
ไม่ มันก็เก่าเลยท่าน
ที่ไม่ได้เอามานี่อยู่ใน ติอย่างเงี้ย
ไปเจอนั่นแหละ
เหรียญไข่ อยากได้กรอบเพชรนะไม่มี
ไม่มีค่ะหมดเกลี้ยง
<laughs> หมดเลย
หมดตัวอย่างเก็บไว้จะให้คนเขาดูเขาก็เอาอีก
<laughs> ครับ
โอ้ยถ้าก็รอป้าจะไว้ให้คนดูบอกให้ผมเธอผมก็อยากได้เอา
อ๋อ
ก็เลยบอกเอาไปทำบุญก็เลยไม่มีให้ดูบินก็เอาหักก็เอา
ครับ <laughs>
ผมต้องการอย่างนี้ ชอบหลวงปู่สุน2 3
อันนี้หลวงปู่สุน
4
ปี 63ท่านมรณะปีไหนครับ
ปีสองประมาณ2448 จ้ะ
อ๋อ 2448
120 ปี
อาจารย์หลวงพ่อจงหลวงพ่อปาน
จ้าเป็นพระอุปชา
อ๋อพระอุปัชฌาย์ เป็นพระอุปัชฌาย์นะอันนี้เนนวะ เนนวะ
500 500 600
แล้วก็เหรียญไข่
ซื้อค่ะมาเดินเพราะเปิดค่ะ
เหรียญไข่
700
หลวงพ่อสุ่น เนนวะมีโค้ดปี63นะครับ เดี๋ยวนี้องค์หนึ่งนะ นี่หลวงพ่อสุ่น หลวงปู่สุ่นนี่องค์เท่าไหร่ครับ
2,500
2,500
อันนี้ 5,900
5,900 9 นิ้ว
จ้ะ
9 นิ้วเนาะ ก็มีขนาดบูชาตั้งหน้ารถ 300
เหรียญเงินแท้ 1,500
เนื้อเงิน 1,500 ขอดูหน่อย เนื้อเงิน ปี 66
จ้ะ อันนี้มีแปลกอยู่องค์เดียวจ้ะ นี่ดูจะแปลกแปลก นี่แหละองค์เดียวที่สีจะออกเอง
เนื้อเงินเนาะ มีโค้ดด้านล่าง โอเค นี้จะมีรุ้งๆ ครับ โอเค อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ขี่ไก่ นี่ก็เป็นรูปหลวงปู่สุ่น วัดบางปลาหมอ แล้วก็มีปั๊มตราวัดนะ มีสองแบบนะ 100 บาท นี่ 100 บาท ก็วัดบางปลาหมอนะ น้ำเยอะมากตอนนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูพระที่ท่านสร้างไว้นะ ด้านหลังตรงนู้นนะ ตรงพระอุโบสถนะ ก็เดินจากมณฑปไปนิดเดียว ไหว้พระนอน นี่ไหว้พระนอน โอ้ น้ำสูงมาก ก็ท่วมมาถึงข้างบนเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูพระนอนนะ ที่หลวงปู่สุ่นท่านได้สร้างไว้นะ ของวัดบางปลาหมอนะครับทุกท่าน พระที่หลวงปู่สุ่นสร้างนะ อยู่ตรงจุดบริเวณด้านหลังนะ สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ วันนี้ก็เช่าวัตถุมงคลนะ ติดไม้ติดมือนะ ทำบุญกับทางวัดนะ นี่ เดินอ้อมมาข้างหลังนะก็จะมี พระนอนนะครับ มีทั้งองค์เล็กแล้วก็องค์ใหญ่ นะอยู่ติดกับพระอุโบสถนะบริเวณหน้าวัดเลย นี่ ก็สามารถเดินเข้ามากราบไหว้กันได้เนาะ นี่ พุทธวิหารมงคลอุปถัมภ์นะ พระพุทธไสยาสน์มงคลสรรเพชญ องค์ใหญ่มาก ด้านนี้เป็นพระสังฆจาย แล้วก็มี หลวงพ่อจงหลวงพ่อปานนะก็ เป็นพระ ที่หลวงพ่อสุ่นนะเป็น พระอุปัชฌาย์ให้นะครับ ด้านในวัดก็ร่มรื่นนะสามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ทุกท่านนะมา ทำบุญนะไหว้พระนะครับ ที่วัดบางปลาหมอหลวงปู่สุ่นกันได้เนาะเนี่ยวัดก็สงบเงียบดี นะครับนะก็มา กราบหลวงปู่สุ่นนะครับ แล้วก็ มาทำบุญนะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ สำหรับวันนี้ นะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวัดบางปลาหมอหลวงปู่สุ่นนะวันนี้ก็น้ำท่วมเยอะเลยนะครับทุกท่านนะ เพราะว่าหน้าวัดนะติดกับ แม่น้ำเนาะ แล้วก็ระดับ น้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้นนี่ มีหอยขึ้นมา นี่ระดับน้ำสูงมาก ท่วมตรงนี้หมดเลยนะ เดินไปตรงด้านหน้า ตรงมณฑป ติดกับแม่น้ำนะครับ น้ำเลย ท่วมสูง ครั้งที่แล้วก็มาก็ ริมตลิ่งก็เริ่มเยอะแล้ว วันนี้นี่หนักเลย ท่วมหมดเลยตรงนี้ ตรงลานจอดรถนะครับ ใครจะมาทำบุญกับทางวัด ก็เรียนเชิญนะครับนะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวัดบางปลาหมอหลวงปู่สุ่นนะครับ พระอุปัชฌาย์หลวงพ่อจงหลวงพ่อปาน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ